สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ตอนนี้กุลมาข้างนอกค่ะ ออกมาซื้อต้นไม้ดอกไม้หรือต้นกุหลาบนะคะ ตอนนี้มาร้านที่2แล้วค่ะ เมื่อกี้ออกจากร้านแรกนะคะ อันนี้ชื่อฮาน่าฮิโรบ้านะคะ มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ร้านที่มาประจำอยู่ใกล้ๆกันค่ะ จากร้านแรกมาร้านนี้ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ จังหวัดมิเอะมิเยเกนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับนาโกย่านี่แหละค่ะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน พิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปก็จะขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชื่อร้านของเขานะคะ ไปค่ะ เข้าไปข้างใน ไปดูว่ามีอะไรกัน มีอะไรบ้างช่วงนี้นะคะ <coughs> ข้างนอกก็เป็นสวนของเขาหมดเลยค่ะ ก็มีลานจอดรถนะคะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ มีสวนสตรอเบอรี่ให้เก็บด้วยค่ะ รอบๆนะคะ ไปตรงไหนก็คนเยอะนะคะ ร้านเมื่อกี้ก็ใหญ่ ร้านนี้ก็ใหญ่ค่ะ เมื่อกี้ได้มา1ต้นนะคะ <laughs> มีเยอะอยู่แต่ได้1ต้น อันนี้ดินนะคะ ดิน ตรงนู้นค่ะ โซนกุหลาบ โซนกุหลาบนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ต้นไม้ทั่วไปธรรมดาที่มาปกตินั่นแหละ แต่ว่าดอกไม้ต้นไม้มันจะเปลี่ยนตามฤดูกาลนะคะ แต่ละช่วงว่ามีอะไรขายบ้าง เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยนะคะ เสียงรถเข็นเยอะมาก อ่ะ งั้นเราไปดูกุหลาบกันก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยออกมาโซนนี้ นี่ค่ะ ดูก่อนแล้วค่อยเลือก ค่อยดู ค่อยซื้อ ค่อยชมนะคะ โอ้ ดู แหม ไอ้ที่เราซื้อไปไม่เห็นจะแข็งแรงแบบนี้เลย อุ้ยใครชนนางหักอ่ะ เสียดาย นี่ หัก ที่นี่จะไม่ค่อยแพงมากนะคะ ถูกกว่าร้านเมื่อกี้หน่อยนึง อันนี้เขาปลูกเองนะคะ เลี้ยงเอง แล้วมาขายเอง กิ่งก็งามๆกันนั่นแหละค่ะ กระถางมันจะเล็กกว่านะคะ ราคาเลยถูกหน่อย 500 กว่าบาทค่ะ ต้นหนึ่ง ไอซุบากุนะคะ กุหลาบเลื้อยสีขาว จริงๆแล้วอยากได้นะคะไอ้ต้นเนี้ยปลูกทีไรไม่เคยรอดหรือเป็นอะไรไม่รู้ ดวงไม่สมพงกันหรือไงไม่รู้ ซื้อแล้วซื้ออีกตายแล้วตายอีกก็ยังจะซื้อ นี่นะคะ เวลาเลือกก็ดูกิ่งที่มันใหญ่ๆเยอะๆนะคะ อันนี้กิ่งก้านแดงมาก กุหลาบเลื้อยนะคะ climbing rose เนี่ยเขาเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ค่ะ climbing rose ก็คือกุหลาบเลื้อยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็ซึรุค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อย อันนี้ก็เลื้อย <laughs> วันนั้นซื้อไปต้นหนึ่งท่าทางเหมือนจะไม่รอดนะคะที่บ้าน เนี่ยถ้ากิ่งเหลืองๆแบบนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ กิ่งแบบนี้ไม่แข็งแรง อันนี้ เอเดงโรสค่ะ หรือพีเอลองนะคะเนี่ย ญี่ปุ่นมีขายเยอะนะคะ เมืองไทยเขาบอกว่าหายาก นี่ค่ะ เพียบเลยค่ะ มาร้านนี้ซื้อเยอะได้หน่อย เพราะว่าไม่แพงมาก อันนี้ก็ซื้อบ่อยนะคะ ตายบ่อย แต่ชอบดอกนางสีแจ่มดี นี่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ เสื้อขาวๆนั้นสามีนะคะ ที่เดินอยู่นะ <laughs> คุณชายที่บ้านค่ะ ก็โซนนี้จะเป็นของเดวิสนะคะ ร้านนี้เดวิสจะแพงหน่อย นะคะ อันนี้ฮานามิสกี้ค่ะ มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ อันนี้ก็ดอกโบตันนะคะ ดอกโบตัน ตีซะเกือบ 1,000 บาทก็แล้วกันค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยดอกเล็กนะคะ มงกลบาร่า เซงเก้า มงกลบาร่า ดอกเล็กจะมีขาวกับเหลืองนะคะ อันเนี้ยขาวกับเหลือง อันนี้ขาวอ่ะ นี่ค่ะ เดวิดออสตินนะคะ รู้สึกว่าตรงเนี้ยต้นจะสวยกว่าร้านเมื่อกี้นะคะ แต่ที่เนี้ยราคาแพงกว่าร้านเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ราคา ตีซะ 5,000 เยนนะคะ ร้านเมื่อกี้มันจะ 4,300 เยนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้รู้สึกกิ่งก้านสวยแข็งแรงนะคะ นี่ ยาวงามกว่าร้านเมื่อกี้ค่ะ ร้านเมื่อกี้หนูไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าดูแล้วกิ่งไม่แข็งแรงมาก Lady of Charlotte นะคะ นี่ก็สวยค่ะ เนี่ยสวย กิ่งสวยกว่าร้านเมื่อกี้ค่ะ ถ้าซื้อให้แนะนำให้ซื้อแบบนี้นะคะ นี่กิ่งก้านแข็งแรง ยาวสัก 60-70 เซนได้แล้วค่ะเนี่ย กิ่งตรงนี้สวยกว่าร้านเมื่อกี้นะคะ ร้านเมื่อกี้กิ่งไม่สวย เดวิสนะคะ มาพาชมค่ะ ถามว่าร้านนี้จะได้อะไรบ้างไม่รู้นะคะ เนี่ยโอ้มีแต่กิ่งสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดวิดออสตินนะคะเนี่ย กิ่งก้านแข็งแรงสวยงามค่ะร้านนี้ <coughs> เดวิสเยอะเลยนะคะ ต้นสวยมากค่ะร้านนี้นะอวบๆใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย อันนี้เดวิสนะคะ โซนนี้ของเดวิสค่ะ มาดูอันนี้ทั่วไปนะคะ ทั่วไปกุหลาบเลื้อยสีขาว ลกโกโก้ก็มีนะคะลกโกโก้นี่กุหลาบเลื้อย เลนี่บลูนะคะ อยากได้อีกสักต้นนะคะ ครั้งที่แล้วเอาไปปลูกก็งามอยู่ค่ะเนี่ย งามนะคะ เลนี่บลูนะคะ นี่ค่ะ กิ่งก้านแข็งแรงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใบสวยเชียว เบบี้โรแมนติกุ น่าลองทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาต่างกันนะคะ ถ้าเคเซนโรส ราคาจะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ของสวนเคเซนโรสนะคะ ราคาก็เนี่ย โอ้ ดอกสวยอ่ะ บางต้นก็แย้มแล้วนะคะ สวยงามเลยค่ะ ร้านนี้ถือว่าโอเค ราคาไม่แรงมากหรอกค่ะ แรงก็จะมีแต่เดวิสเท่านั้นที่ราคาแรง เห็นในทีวีนะคะเนี่ย เห็นเขาปลูกสวยอยู่ กุหลาบเหมือนกันนะคะ ต้นเท่าไหร่เอ่ย กุหลาบเลื้อย 2,000 เองค่ะเนี่ย 2,000 เยน น่าลองซื้อนะคะ อันนี้โรซ่านะคะ โรซ่าน่าจะ 4,000 เยนนะคะ แพงขึ้นมาหน่อย นี่ค่ะ โรซ่า เดบาลุก็มี เคเซนโรสก็มีนะคะ แถวนี้ เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือกซื้อทีหลัง อันนี้พุ่มใหญ่มากเลย กี่ต้นเนี่ย พุ่มใหญ่มาก กอใหญ่มาก สวยเลยอ่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ เขียนไว้สีขาว ความใหญ่ของดอกที่ 6-7 เซนนะคะ ดูป้ายดูรายละเอียดในนี้ละค่ะเนี่ยเขาจะเขียนไว้ ความใหญ่ของดอกนะคะ กระถางเบอร์6ค่ะ ราคา เอ้ย กระถางเบอร์9 <laughs> กระถางเบอร์9 ก็กิ่งงามอยู่ค่ะเนี่ย สวยงามแข็งแรงนะคะ อุ้ย ไม่ร่วง ไม่หลุดค่ะ ไม่ร่วง ไม่หลุด ร้านนี้น่าจะโดนไม่น้อยนะคะ เห็นเข้าตากรรมการหลายต้นแล้วค่ะ กุหลาบนะคะ กุหลาบ สวยงาม ถูกใจเยอะเลยค่ะ เมื่อกี้รู้สึกจะซื้อไปเนี่ยค่ะเมื่อกี้ซื้อต้นนี้ไปต้นหนึ่ง ราคาก็พอๆกันนะคะซื้อไปเมื่อกี้นะคะ1ต้น ราคาเท่ากันเนี่ยแหละค่ะ มันบอกว่ายาว 3-4 เมตรนะคะ แต่ไม่รู้มันจะรอดให้เราหรือเปล่าถ้ารอดก็ดีค่ะ จริงๆเราอยากได้กุหลาบสีขาวนะคะ สีขาวพุ่มธรรมดาไม่อยากได้เลื้อย อันนี้เป็นเอเดงโรส สีขาวนะคะมันจะมีขาวชมพู สีครีมนั่นแหละค่ะชมพูนะคะ เลสเอเด้งสีแดงนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวอยากจะลองซื้อไปอีกนะคะ ตระกูลเอเด้งโรสนี่มีอยู่สีสีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ซินเดอเรลล่านะคะ ซื้อไปก็เดี้ยงมาแล้วนะคะ ตายไปหลายต้นนะคะที่ซื้อไปอ่ะแต่ไม่อยากโชว์ ตรงนี้ก็มีนะคะ นะตรงนี้ก็มี อันนี้อะไรเอ่ย ดอกน่ารักจ้ะ ไอซ์บากุ กุหลาบเลื้อยนะคะ ไอซ์บากุ เอาละ ยังไงก็ต้องเอาละไอซ์บากุนี่ ซื้อทีไรตายทุกที ไอซ์บากุเยอะมากเลยค่ะเนี่ย กุหลาบเลื้อยสีขาวนะคะ มีทั้งเลื้อยและไม่เลื้อยนะคะไอซ์บากุเนี่ย อันนี้จะเป็นโซนผลไม้ที่กินได้นะคะไปค่ะ เราออกจากกุหลาบแล้ว มาดูโซนนี้กันค่ะ นี่คนละร้านนะคะมาอีกร้านหนึ่งนะคะบลูเบอรี่ค่ะ เขาจะมีป้ายบอกอยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ โมโมะ พวกโมโมะนะคะ แต่ละสายพันธุ์แต่ละชื่อนะคะ เนี่ยรายละเอียดดูตามป้ายนะคะเนี่ย ก็กิ่งมัน ต้นไม่แพงอ่ะ300กว่าบาท400กว่าบาทค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่กินได้นะคะลูกเก่าลักหรือเปล่าคะเนี่ย ลูกเก่าลัก โอ้กุหลาบตรงนี้ก็มีค่ะอันนี้ชินไนนะคะ พวกนี้จะไม่แพงมากแต่ว่าซื้อไปต้องเด็ดดอกทิ้งนะคะ ก็เลี้ยงกิ่งของปีนี้ เลี้ยงกิ่ง1 ปี เด็ดดอกทิ้งอันนี้ชินไนค่ะ กิ่งส้มนะคะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้เข้ามาตรงนี้แล้ว กุหลาบชินนายนะคะกิ่งเล็กราคาถูกค่ะ แต่ต้องเลี้ยงต้นนะคะ อันนี้ลูกอะไรลูก โอลิบอยค่ะโอลิบอย กิ่งโอลิบอยนะคะ โอลิบอย ไปค่ะเดี๋ยวหนูพาไปชมตรงนู้นต่อ เดี๋ยวค่อยเลือกกุหลาบทีหลังนะคะ ดีนะคะวันนี้มีแดดร้อนเลยแหละ เมื่อวานฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะ มากาเรตค่ะ แต่ชอบนะ หนูชอบกุหลาบร้านนี้ค่ะ หนูชอบ ซื้อไป10ต้นก็จะรอดสัก5ตายสัก5อันนี้ไม่เกี่ยวกับร้านนะคะ <laughs> เกี่ยวกับเรานี่แหละ คงเป็นที่ต้นมันนะ ทำไมเขาปลูกน่ารักจัง กุหลาบดอกเล็กมาก มินิบาร่านะคะ สีเหลือง สีชมพู ต้นละประมาณนี้ กระถางเนี้ย 1,000 นะคะ ดอกไฮเนเยียนเยอะมากเลยค่ะ ซาลเบียค่ะ ซาลเบีย โอ้ สีแฮกอะต้นนี้น่าปลูกนะคะ ถ้าปลูกแซมกับกุหลาบนี่จะสวยมากเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ สวนกุหลาบต้องมีนะคะ ซาลเบีย ปลูกแซมกับกุหลาบจะสวยมาก อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ จะเป็นสวนกุหลาบสไตล์ไหนก็ ลงตัวค่ะ ถ้ามีต้นนี้นะคะ ข้างในก็จะมีตกแต่งสวนนะคะ หนูจะไปกันแบบไวๆนะคะ มีกระถาง มีซุ้ม มียานะคะ ฉีดต้นไม้ดอกไม้ ฉีดกุหลาบ มีปุ๋ย มียา ยาน้ำ ยาเม็ด <laughs> มีหมดละค่ะแถวนี้ ไปค่ะ ก็หนูพามาชมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขอตัวไปเลือกซื้อกุหลาบก่อนนะคะ ไปเลือกซื้อกุหลาบก่อน อันนี้เป็นผักที่สามารถกินได้นะคะ พวกผักที่เอาไปปลูกแบบกินได้ มาการเร็ตค่ะ ไปค่ะ หนูจะไปตรงโน้นนะคะ ไปเลือกกุหลาบอยู่ตรงโน้น โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมร้านขายต้นไม้ดอกไม้ กิ่งพันธุ์ต้นไม้ กิ่งพันธุ์ กุหลาบกันประมาณนี้นะคะ มีเวลาอยู่ใกล้ๆก็แวะมานะคะ จังหวัดมิเอะหรือมิยาเกนค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ฮานะฮิโรบะนะคะ ร้อนแล้วค่ะตอนนี้ เมตาก้า หมายถึงปลากัด สามีกำลังหลงไหลข้างไคล้เมตาก้าเนี่ยแหละปลากัดตัวเล็กเนี่ย ปลาซิวนั่นแหละค่ะ อันนี้กุหลาบนะคะ เดี๋ยวไปเอารถก่อนค่ะ ตรงนี้ก็ กุหลาบค่ะ เดวิดออสตินนะคะ อยู่โซนนี้ โบตัน ช่วงนี้กำลังดอกนะคะ ฮานามิซุกิค่ะ นี่รถเข็นนะคะ หิวก็กดน้ำดื่มได้ค่ะ <laughs> ร้อน มีไอติมนะคะ ไอติม น้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูมาเอารถแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ โอกาสหน้า ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ